กาละครั้งหนึ่งในโพนี่วิล อ้าว สวัสดี สกูทาลู เรนโบว์แดช อ้าว สวีทซอง เธอไปไหนมาเนี่ย อ๋อ ฉันน่ะเหรอ ฉันก็ตามหาสวีตี้เบลอยู่นะสิ เนี่ย ให้ช่วยไปหาซื้อเค้ก แต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วอะ ไอ้ฉันว่านะ เขาอาจจะยังหาร้านเค้กไม่เจอก็ได้นะ ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเอายิ่งใหญ่มาก ฉันอยากให้งานวันเกิดของฉันเป็นอะไรที่ พิเศษ แต่ก็ไม่อยากทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะ อ้ายแย่จัง แต่จริงๆแล้ว ของที่เรามีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย เค้กแล้วก็ขนมมากมายเลยอะ อ้ายเป็นห่วงจังเลยนะ เธอยังเล็กอยู่ด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ เรารอกันอีกสักพักแล้วกันเนาะ และเดี๋ยวว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่กลับมา ค่อยไปตามหาก็ได้นะพวกเรา ใช่แล้ว <laughs> โอ๊ยแย่จังเลยอะไม่ว่าจะร้านไหนก็ปิดหมดแล้วอะโอ๊ยตื่นสายซะได้อะแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีอะเค้กวันเกิดของสตาร์ซองจะเป็นอะไรนะเฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย อ้าว ปราสาทแคนเทลอตนี่นา นี่สไปซ์ เธอมีเค้กขายหรือเปล่าวะ ไม่มีอะ โอ้ยแย่จังเลยอะไปหาที่อื่นก็ได้ ที่ไหนมีนะที่ไหนมีนะอ้ายจะทำยังไงดีเนี่ย อ้าย วันหยุดนี่มันสดชื่นจังเลยอะ อ้าย อยู่คนเดียวก็สบายได้นี่นา อ้าย นั่งพักสักหน่อยดีกว่า ตึงตึงตึง อ้อยเหนื่อยจังเลยอ่ะอ้อยเหนื่อยจังอ้าวสวัสดีค่ะ อ้าวสวัสดี เธอเป็นใครกันเนี่ย อ๋อฉันสวีตี้เบล ฉันมาจากโพนี่วิลอ่ะ อ๋อ ยินดีที่รู้จักนะฉันบลอนดี้มาจาก Ever After High ไอ้ ดีจังเลยอ่ะ โอ้ยเดินทางมาตั้งไกลหิวน้ำจังเลยพอจะแบ่งน้ำให้ฉันกินบ้างได้ไหมคะ เอาได้สิอ่ะดูดเลย อ้ายค่อยชุ่มคอหน่อยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้าของแค่นี้แบ่งกันได้ และเธอมาทำอะไรถึงนี่ล่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าถามฉันได้นะ อ๋อคือว่าฉันกำลังตามหาร้านขายเค้กอยู่นะคะไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนดีอะ แถวนี้ร้านปิดหมดแล้วด้วยเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดนะ อ๋อ เธอมาถูกคนแล้วล่ะตอนนี้นะฉันได้เวทมนต์จากเรเวนมานี่ไงอยู่ในกระเป๋าของฉัน ฉันสามารถเสกเค้กให้เธอได้ด้วยล่ะ จริงเหรองั้นต้องรบกวนด้วยนะคะได้เลย อ๋อด้วยพลังวิเศษแห่งคัพเค้ก จงเสกเค้กมาให้สวีตี้เบลด้วยค่ะ ว้าวได้แล้วเฮ้ยขอบใจมากเลยนะบลอนดี้เอ้ยว่าแต่ว่าเค้กมันใหญ่จังเลยอ่ะจะแบกไปยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอยกไปเองนะไม่ต้องห่วง ทุกคนฉันมาแล้วอ้าวสวีตี้เบลหายไปไหนมานานจังเลยอ่ะฉันก็ไปหาเค้กมาให้เธอนะสิได้แล้วด้วยนะขอยินดีต้อนรับนี่ให้ทุกคนรู้จักนะกับบอนดี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีฉันสตาร์ซองฉันเรนโบว์แดชฉันสกูตลู <laughs> ส่วนฉันบอนดี้นะวันนี้วันเกิดของสตาร์ซองเหรอฉันขอร่วมสนุกด้วยคนได้ไหม ได้เลย อ่ะนี่เค้กนะ Happy Birthday นะจ๊ะสตาร์ซอง <laughs> ขอบใจมากเลยนะอ่ะทุกคนมาร่วมสนุกกันดีกว่า <laughs> สนุกจังเลย เพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจสามารถเสนอได้เลยในเพจ Facebook ของ PONYTHSHOPs ถ้าเกิดอยากดูอีกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้บอนดี้ไปแล้วบ๊ายบาย